สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอต่ออีกแล้วนะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทั้งสปป.ลาวนะครับแล้วก็ FC ทั้งกัมพูชา แล้วก็ขอสวัสดีผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมเป็นครั้งแรกเนาะครับคลิปผมเป็นครั้งแรก จังใดก็ฝากกดติดตามไว้น้ำด้วยครับพี่น้อง ไว้น้ำเนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเนาะได้แจ้งเตือนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวพากันไปเบิ้งเลยนะครับไปเบิ้งเลย ก่อนอื่นเลยก็ขอแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าว ทางช่อง YouTube เกษตรทตและกับเพจ Facebook เกษตรทตบ่ได้ขายยาฆ่าหญ้านะครับบ่ได้ขายยาฆ่าหญ้าหรือผลิตภัณฑ์พวกปุ๋ย ฉีดทางใบต่างๆนะครับต่างๆ เพราะว่าผมบ่ได้เปิดร้านขายแล้วก็บ่ได้ขายของพร้อมน้ำเด้อครับพี่น้อง ผมทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์ของเกษตรกรชาวไร่เฮาเนาะ ชาวไร่เฮาอันใดมันมีประโยชน์พี่น้องก็เอาไปใส่ ในไร่เจ้าของนะครับในไร่เจ้าของ ผมขอแจ้งพี่น้องไว้ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย เพราะว่าผมบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้านะครับส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้าแล้วก็บ่ได้ขายของเจ้าของพร้อม สำหรับมื้อนี้ผมมาอย่างนะครับ มาอย่าง ผมก็ มาฉีดปุ๋ยทางใบคือเก่าแหละครับเป็นประจำของผมเนาะมันก็ เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับในการฉีดปุ๋ยทางใบเพราะว่าผมจะฉีดทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะส่วนที่ผมมาฉีดเนี่ยมันจะเป็นเป้นะครับเป้ เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ จะมันจุได้ประมาณ25ลิตรนะครับ25ลิตร ส่วนปุ๋ยที่ผมฉีดเป็นประจำนะครับฉีดเป็นประจำ ตั้งแต่ ปลูกได้7มื้อจนฮอด2เดือนนะครับที่ผมฉีดเป็นประจำก็คือ จะเป็นปุ๋ยหมักปลานะครับเนี่ยปุ๋ยหมักปลาผมจะใส่อยู่แก้วนึงนะครับ แล้วก็น้ำขี้หมูนะครับน้ำขี้หมูจะใส่อยู่3เหยือกนะครับอันนี้คือผมฉีดเป็นประจำ ในมัน1 ถึง 2 เดือนนะครับ วันนี้มันผมเข้าในรอบ3เดือนแล้วผมเพิ่มตัวใดขึ้นมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวที่มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด ที่สามารถฉีดทั้งใบได้นะครับฉีดทั้งใบได้สูตรที่ผมใส่อยู่นะครับ สูตรที่ผมใส่ก็คือ15 5 30นะครับมันจะเป็นไนโตรเจน 15% นะครับ ฟอสฟอรัส 5% แล้วก็โพแทสเซียมละลายน้ำได้นี่อยู่ 30% นะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือ 0060 นะครับ ทั้งสองอย่างนี่ผมจะใส่ย่างละซ้อนนะครับย่างละซ้อนตวงนะครับซ้อนกินข้าวเขานะครับ ต่อน้ำ25 ลิตรนะครับต่อน้ำ25 ลิตร ส่วนวิธีการฉีดเดี๋ยวผมจะลงเป็นอีกคลิปนึงนะครับหลักการฉีดหรือว่าวิธีการฉีดเนาะ วิธีการฉีด ปุ๋ยที่ผมฉีดอยู่ทุกมื้อทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์ เป็นอย่างผมต้องฉีดทุกอาทิตย์นะครับฉีดปุ๋ยมันทุกอาทิตย์ ก็ เอาง่ายๆก็คือมันก็คือคนนะครับมันก็ต้องการ กินนะครับมันก็ต้องการกินเป็นประจำประจำนะครับเขาก็ยังกินข้าวทั้ง3เที่ยนะครับมันก็คือกัน เขาให้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไปมันก็ที่จะเลื่อนเติบโตได้แบบ ต่างตากว่ามันแปลงอื่นๆเขาอะครับว่าง่ายๆรถ มันจะเห็นได้ชัดคือส่วนยอดของเขาจะอวบนะครับอวบ แล้วก็ก้านใบจะกางออกดีนะครับก้านใบจะกางออกดีแล้ว ลักษณะของใบเขานะครับมันจะเป็นมันแล้วก็ มันว้าวนะครับแล้วก็มันมีลักษณะใบที่หนานะครับหนาแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็ส่วนลำต้นของเขานะครับ ส่วนลำต้นของเขามันจะคอตาที่สม่ำเสมอกันนะครับสม่ำเสมอกันมันจะบ่ ที่โพดหรือว่าห้างโพดนะครับมันจะบ่ที่โพดห้างโพดตอนนี้มันผมกับ2เดือนกับอีก2เดือนกับอีก21มื้อนะครับเบื้องการแตกของดินนะครับการแตกของดิน อันนี้มันแตกเพราะว่ามันแรงนะครับแล้วก็หัวมันเขาก็เริ่มมีแล้ว หัวมันเขาก็เริ่มมีแล้วดินมันก็เริ่มแตกประมาณนี้นะครับแตกประมาณนี้เลย แต่ว่าแปลงนี้ผมก็ขุดให้พี่น้องเบิ้งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับขุดเป็นประจำอยู่แล้วผมจะขุดทุกมุมเลย เพราะว่าที่เป็นมุมนี้นะครับมุมนี้โซนนี้ก็ขุดไปแล้วโซนตรงกลางก็ขุดไปแล้วนะครับแล้วก็โซนหัวให้ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้ก็ ขุดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็ขุดแล้ว เขาก็ เบิ้งเอาครับเบิ้งเขาก็สังเกตเบิ้งเอา เขาก็ขุดลองเบิ้งเนาะครับ ถ้าจุดใดบ่เป็นหัวจังซี่ครับบ่เป็นหัวเขาก็หาพวกเอียงพวกอินทรีย์วัตถุนะครับมาปรับปรุงดินเนาะ มาปรับปรุงดินแต่งดินไว้เนาะครับแต่งดินไว้เพื่อจะ ให้ฤดูกาลหน้ามันเฮ็ดได้ง่ายแล้วก็เฮ็ดให้มันเฮานะครับขึ้นได้สม่ำเสมอกันเนาะครับ ขึ้นสม่ำเสมอบ่ว่าที่เป็นทรงต้นบ่ว่าที่เป็นหัวนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้มันหัวใกล้เคียงกันเนาะครับบ่แม่นว่าหัวนั้นใหญ่หัวนี้น้อยเนาะครับ อย่างน้อยๆก็ให้หัวมันเสมอกันแน่ สำหรับการเฮ็ดมันเนาะครับ ก็ มันก็บ่แม่นเรื่องยากแล้วก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะครับสำหรับเฮ็ดมันเนาะก็ขอให้พี่น้องใส่ใจเนาะครับบ่ว่าที่เป็นการเอาหญ้าเนาะครับบ่ว่าที่เป็นการเอาหญ้าแล้วก็ เอาหญ้านี่คือสำคัญเลยนะครับสำคัญเลยถ้าเอาหญ้าทันก็ วิธีการบำรุงอื่นๆมันก็ต่อเนื่องกันไปเนาะครับ วนกันไปมันก็สิเฮ็ดได้ง่ายขึ้นเนาะครับถ้าเราเอาหญ้าทันเนาะ เอาหญ้าทันถ้าเอาหญ้าบ่ทันก็ ทำใจลำบากเนี่ยนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดหยังก็ที่ได้เฮ็ดยากเนาะครับเพราะว่าต้นมันเขาก็ ที่บ่สมบูรณ์เว้าง่ายๆเลยถ้ามีหญ้านะครับมีหญ้ามาหญ้าสารอาหารเนี่ยต้นมันเขาก็ที่บ่สมบูรณ์ แล้วเฮาที่แต่งปุ๋ยใส่ต้นมันก็ บ่เต็มที่ปานใดเนาะครับบ่เต็มที่ปานใด อันนี้ก็คือเอาจากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมาเนาะครับเฮ็ดมามาเว้าสู่พี่น้องฟังแต่ก่อนมันผมเนี่ยผม หญ้าท่วมเด้ครับ มันเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มเฮ็ดใหม่ๆนะครับผมบ่รู้ วิธีการเฮ็ดเนาะก็คิดว่าปลูกแล้วก็ เอาหญ้านิดหน่อยแล้วก็ได้กู้ไปขายนะครับได้กู้ไปขายเพราะว่า คิดง่ายๆแบบง่ายๆเนาะครับ ที่จริงมันก็บ่ง่ายหรอกครับการเฮ็ดมันน่ะขอให้เฮ็ดถูกช่วงเวลาก็พอเนาะครับเฮ็ดถูกช่วงเวลาก็พอ มื้อนี้ก็เอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ บ่ว่าทั้งด้านใดเนาะครับด้านใด เอาไปใส่กับพืชชนิดอื่นก็ได้เนาะครับใส่กับพืชชนิดอื่นก็ได้ จังใดก็ฝาก กดติดตามไว้เลยเด้อครับพี่น้องถ้ามันมีประโยชน์เนาะ ถ้ามันมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้เลย แล้วก็เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับลงคลิปใหม่ๆมันก็ที่ได้เด้งเนาะครับไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับมันจะขึ้นให้พี่น้องเห็นเลย สำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็สิขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะขอบคุณครับ